สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาใน อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสอง นะคะ สองสองสอง แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าค่ะ สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ หรือสายด่วนนะคะ สายด่วนโทรด่วนปิดด่วนนะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ทางไลน์ ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ วันนี้นะคะมาใน อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ราคาองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเดียวเลย องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากรายการที่หนึ่งค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่หนึ่ง เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย หลวงปู่ทวดจะเป็นผิวสีลุ้งๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ <coughs> เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมแบบนี้นะคะ กระไหลทองขึ้นเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบสีเงินๆแบบนี้นะคะ สวยๆสภาพดีค่ะ มาพร้อมกรอบเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลย ที่ตัวเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นแบบนี้เลย มาพร้อมกรอบแบบนี้ ฝังเพชรล้อมรอบด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ สามร้อยนะคะ สามร้อย รายการต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นพระคงค่ะ พระคงเนื้อดินนะคะ สวยๆเก่าๆเลยค่ะ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบลงยาสีนะคะ สามร้อยบาทค่ะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาทนี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระไม่ทราบว่าเป็นพระที่ไหนนะคะ ขนาดบูชาเล็กๆค่ะ ขนาดบูชาองค์เล็กๆ เป็นพระบุเงินนะคะ เนื้อว่านบุเงินแบบนี้เลยนะคะ บุเงินทั้งองค์เลยนะคะ สวยๆสภาพดี เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำหนักเบานะคะ น้ำหนักเบาเป็นพระบุเงิน สามร้อยค่ะ สามร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรอดค่ะ เป็นพระรอดนะคะ แบบนี้เลย มาพร้อมกรอบสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ องค์พระมันๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆค่ะ พระนางพญาเนื้อดินสีดำค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สีดำแบบนี้หายากนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบเลยนะคะ สวยๆพร้อมขึ้นคอได้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อโซนกะลาค่ะ ไม่ทราบที่ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ เป็นเนื้อโซนกะลาเลยค่ะ น้ำหนักเบา เบามากนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อโซนกะลาแบบนี้ พระไม่ทราบที่เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาท นี่นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ พระรูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย เก่าๆตามสภาพเลยนะคะ เก่าๆตามสภาพ นี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ รบกวนพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ พี่ๆขา องค์นี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ เป็นหลวงพ่อโสธร มีกลิ่งนะคะ มีกลิ่ง เป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ หลวงพ่อโสธร เป็นเนื้อโลหะสีทองแบบนี้เลยนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวันนี้ได้มาสององค์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ได้มาสององค์ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าขึ้นพายเงินแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย เป็นการตัดช่อด้านล่างนะคะ เป็นการตัดช่อด้านล่างเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท หลวงพ่อเงินรายการที่สองค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ ตัดช่อด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆ สามร้อยบาท จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่ม สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะ น้องได้พระสมเด็จวันนี้มาทั้งหมดสามองค์นะคะ นี่ค่ะ ได้มาทั้งหมดสามองค์นะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะคะ สามองค์นี้นะคะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ไม่ทราบพิมพ์สมเด็จรายการที่หนึ่ง แบบนี้เลยนะคะ สวยๆสบายตาแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ พี่ๆ ไม่ทราบกุ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะ ไม่ทราบกุนะคะ สามร้อยบาท สมเด็จรายการที่สองค่ะ พี่ๆค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จรายการที่สามค่ะ องค์นี้นะคะ นวลนวลตาขาวๆ นวลนวลตาแบบนี้เลย มีราดำขึ้นนะคะ เห็นราดำขึ้นตามซอกเนื้อพระเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ กรุบ้านกลาง พระขุนแผนกรุบ้านกลาง แห้งๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ลาดำขึ้นเลยนะคะ เก่าลาดำขึ้นแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตไม่ทราบพิมพ์ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เก่าๆเขียวๆเลยนะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่อ่าหลวงพ่อ พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม พิมพ์นี้นะคะ พิมพ์นี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เก่าๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท ไม่ทราบปีสร้างนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นหลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ทวดไม่ทราบพิมพ์นะคะ มีห่วงอยู่ด้านบนแบบนี้ เก่าๆเขียวๆเลยค่ะ ตามซอก ด้านหลังเป็นหนังสือแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาท มันๆสภาพใช้เลยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะ เต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ องค์ใหญ่นะคะ เต่าองค์ใหญ่นะ สวยๆแบบนี้สภาพใช้ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระพุทธชินราชค่ะ สภาพใช้เลยเก่าๆเขียวๆแบบนี้นะคะ สภาพใช้เลย พระพุทธชินราชนะคะ เก่าๆเขียวๆสภาพใช้นะคะ ใต้ฐานไม่มีโค้ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือค่ะ เขี้ยวแกะเสือแบบนี้เลยนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมา เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เขี้ยวแกะเสือนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดิน ตามสภาพเลยนะคะ พี่ๆ ตามสภาพเลยนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะ เป็นพระรูปหล่อ ไม่ทราบที่มันๆสภาพใช้แบบนี้นะคะ องค์นี้เลย มันๆสภาพใช้นะคะ เก่าๆเลยค่ะ องค์นี้เก่ามากนะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ พระเนื้อดินไม่ทราบที่เลยนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อค่ะ พระรูปหล่อเป็นเนื้อทองเหลืองไม่ทราบที่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สวยๆเก่าๆ สภาพใช้แบบนี้ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระผงสุพรรณค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆค่ะพี่ๆค่ะ พระผงสุพรรณลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย สวยๆนะคะ สวยๆ รักร่อนๆทองร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพริ้งนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อพริ้ง รายละเอียดใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพใช้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ กระไหล่ทองขึ้นเดิมๆเลยนะคะ กระไหล่ทองขึ้นเดิมๆแบบนี้เลย สวยๆสภาพใช้แบบนี้นะคะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มียัน สามร้อยบาทนะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เปิดหน้าเปิดหลัง เหรียญหลวงพ่อ ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบ อ๋อ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ แบบนี้เลย เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เลี่ยมวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อชินนะคะ เป็นงบน้ำอ้อยแบบนี้เลย มันมันสภาพใช้นะคะ มันมันสภาพใช้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ มีสายสิญจน์มัดมานะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ กันน้ำได้ค่ะ เป็นกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญคู่กันด้านหน้าเหรียญเลยนะคะ เส้นใบหน้าเส้นหน้าผากชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สวยๆเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงเกตโค้งแบบนี้ค่ะ เก่าๆแห้งๆเลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญาพิมพ์นี้นะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ เป็นพิมพ์นี้นะคะ พระนางพญา สวยๆเก่าๆเลยค่ะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ห่วงเชื่อม เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะคะ แบบนี้เลย เก่าๆเลยนะคะ ตัวเหรียญด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ไม่ทราบที่ เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ สีออกเงินเงินนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าขึ้นพรายเงินหรือเปล่า เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเนนค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเนนนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเก่าๆสภาพแบบนี้เลยนะคะ มาเก่าๆตามสภาพเลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ แบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย นี่นะคะ จอบหลวงพ่อเงินเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่อเถินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเถิน อ๋อ ขอโทษค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ รายละเอียดใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ จมูกโด่งๆ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงิน สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญใบเสมา เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์นี้นะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ องค์นี้สภาพใช้ สวยๆเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยจานค่ะ ไม่มีรอยจาน นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท จบแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ